สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มโครงงานคำวัด ขอเสนอคำศัพท์ในวัดด้วยคำว่า
ผ้าอาบน้ำฝน หรือผ้าจำนำพรรษา ผ้าอาบน้ำฝน คือ ผ้าที่พระสงฆ์ใช้ผลัดเปลี่ยนเวลาสรงน้ำ มีคติเหมือนผ้าขาวม้า เป็นผ้าที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระสงฆ์ใช้ได้เป็นผืนที่สี่ นอกเหนือจากไตรจีวร และทรงอนุญาตให้พระสงฆ์รับถวายได้ก่อนเข้าพรรษา1 เดือน ที่เรียกว่าผ้าอาบน้ำฝน เพราะเป็นผ้าที่ถวายกันในต้นฤดูฝน ผ้าจำนำพรรษา คือ ผ้าที่ถวายแก่พระภิกษุผู้อยู่จำพรรษาแล้ว คือถวายกันในพรรษา ผ้าจำนำพรรษาจะเป็นผ้าไตรจีวรทั้งหมด หรือผืนใดผืนหนึ่งก็ได้ ที่เรียกอย่างนี้เพราะเมื่อรับถวายแล้ว ต้องเก็บไว้จนกว่าจะออกพรรษา เหมือนกับจำนำหรือฝากพรรษาไว้ก่อน ผ้าสองอย่างนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ปัจจุบันมักเรียกผ้าอาบน้ำฝนว่า ผ้าจำนำพรรษา คงเพราะเข้าใจผิดว่าเป็นผ้าแบบเดียวกัน หรือเพราะมีการถวายก่อนเข้าพรรษา จึงเรียกว่าผ้าจำนำพรรษา
ถ้าท่านสนใจคำที่ใช้ในวัดเพิ่มเติม สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือสแกน QR Code ในสารานุกรมของโครงงานพวกเราได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Bensound.com.